ไปค่ะ ตอนนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์งานเกิดเดียวกัน นานมาก มันยังไม่มาเปิด เร็วๆ อะไร อุ้ยเร็วๆหน่อย เคาะก็เปิดสิ Happy birthday เร็วๆ มันจะละลาย มันจะไอ้นั่นหมดแล้ว อธิษฐานก่อนเด้อเตรียมมาดิ นานแล้วเด้ ไม่เข้านะ เอาให้แกอธิษฐานก่อน
อุ้ย
เร็วๆดิ ละลายหมดแล้วเทียนน่ะ เย่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปเลย